จะเป็นการสะท้อนเสียงของประชาชนที่จะส่งเสียงถึงทุกคนในประเทศนี้ว่าประชาชนคือผู้ทรงอำนาจสูงสุดตัวจริง
1คะแนนก็มีความ สำคัญนะครับในแง่เป็นการชี้วัดความคิดความรู้สึกที่ประชาชนมีต่อพรรคก้าวไกลด้วยแล้วก็มีต่อสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบัน1 เดือนก็เป็นเวลา ไม่ได้ยาวนักนะครับแล้วก็ประมาทไม่ได้เพราะว่า อาจจะมีแนวโน้มที่จะมีผู้สมัครแค่2คนก็คือก้าวไกล1คนแล้วก็ ที่เหลือ นะครับอีกอาจจะมองว่าเป็นขั้วรัฐบาลเดิมก็ในเมื่อมันเป็นการแข่งขัน1 ต่อ 1นะครับเพราะฉะนั้นต้องทำงานหนักประมาทไม่ได้นะครับแล้วก็การเลือกตั้งซ่อมเนี่ย เราก็ปกติก็จะมีความกังวลว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่จะ ตื่นตัวน้อยกว่าการเลือกตั้งทั่วไปนะครับ นะฮะโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่อาจจะออกไปทำงานนอกพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้น ก็คงเป็นหน้าที่ของทีมงานของพวกเราที่จะต้องช่วยกันรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนให้ความสำคัญแล้วก็ตื่นตัวมากที่สุดเท่าที่จะมากได้1คะแนนก็มีความ สำคัญนะครับในแง่เป็นการชี้วัดความคิดความรู้สึกที่ประชาชนมีต่อพรรคก้าวไกลด้วยแล้วก็มีต่อสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบัน นอกจากนั้นก็คงจะ เป็นการชี้วัดว่าพี่น้องประชาชนชาวระยองยังมีความไว้วางใจให้กับพรรคก้าวไกลมาเป็นผู้แทนราษฎรของเขาอีกหรือไม่
คิดว่าปัจจัยอะไรที่จะทำให้แบบแพ้การเลือกตั้งสนามนี้คะ
ไม่มีครับ รอบนี้เราชนะแน่นอนครับดูจากกระแสในพื้นที่ดูจากความตื่นรู้ของผู้คนแล้ว ครั้งนี้เนี่ยมันอยู่ในบรรยากาศการตั้งรัฐบาล ที่ผมไปสัมผัสกับประชาชนนั้นแล้วเนี่ยทุกคนรู้สึกเหมือนกันนะครับรู้สึกไปในทิศทางเดียวกันว่า การตั้งรัฐบาลที่เป็นอยู่ไม่เห็นหัวประชาชน เสียงประชาชนไม่มีความหมาย ดังนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นการสะท้อนเสียงของประชาชนที่จะส่งเสียงถึงทุกคนในประเทศนี้ว่าประชาชนคือผู้ทรงอำนาจสูงสุดตัวจริง
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ